นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสักครู่นี้ป้าเกี่ยวแบบ แบบไม่ใช่ถนัดของป้านะคะ เพราะว่าเวลาที่ป้าเกี่ยวข้าวป้าจะถนัดเกี่ยวแบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะ เวลาป้าเกี่ยวข้าวเมื่อก่อนนี้ป้าก็จะเกี่ยวแบบนี้เลยนะคะ
แจ้งมาได้ตีตีประมาณตีตีห้า
แต่ว่าอันนี้มันไป มันก็อาจจะไปเร็วมากไม่ได้ เพราะว่า ติดต้มนะคะ ติดต้ม โอเคน้องบีม เมื่อก่อนนี้ป้าก็จะเกี่ยวแบบนี้แหละนะคะ คือโอ้โหจะเข้าไปยังไงมันค่อนข้างจะมีตมแล้วก็ ข้าวมันแตกกระจายไม่เป็นที่ด้วยนะคะ มันแตกกระจายมันไม่ไปทางเดียวกัน มันก็ค่อนข้างจะเลือกยากหน่อยนะคะ แต่ป้าไม่เคยเกี่ยวข้าวช้าว่างั้นเถอะ ป้าก็เคยเกี่ยวข้าวเร็วๆแบบนี้นะคะ ป้าก็เกี่ยวข้าวแบบนี้เมื่อก่อนนี้ป้าก็ เกี่ยวข้าวช้าไม่เป็นนะเนาะ อ่าน้องบีม
มันเลยไปเร็วบ่ได้
น้องบีม
แต่กี้
น้องบีม
แต่กำมือแล้วบ่
อ่ะ ที่นี่ที่นี่จะตามก้นกันมาเลย เพราะว่าป้า เกี่ยวข้าวเร็วนะคะ ก็เป็น อ๋อยังพอได้อยู่ เอฟ ซี ป้ายังพอเกี่ยวข้าวเร็วได้อยู่นะคะ แต่ว่าข้าวมันแตกกระจายแล้วก็มันจะมีเอ่อ โคลนมันจะมีตมด้วยนะคะ โอเค มีคนมัดให้ เพราะว่าถุงมือป้ามันจะมัดไม่ถนัดนะคะ โอ้โห สนุกจังเลยพี่น้อง นานๆได้เกี่ยวข้าวทีนี่เนาะ
แล้วให้มึงรถแล้วเครื่องให้มันแบกเอาได้ เนี่ยก็แบกเอา
ลาจะมัดบ่แน่น
นี่เลย ว้าว ดีจังเลย สนุกสนุก แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเกี่ยวข้าวที่อยู่ในน้ำนะคะ มันจะมีตมหน่อย การเคลื่อนไหวก็อาจจะไปเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดตม ติดตมนะคะ แต่ว่าการ ที่ได้เกี่ยวข้าวแบบที่เคย เกี่ยวเมื่อก่อนนี้มันก็ทำให้โอ้ โทษทีนะ เหงื่อไหลเข้าตาตอนนี้
ฟ้าเราเก่าก็โล ที่ลิงใส่หน้าเขา
มาโดนแดดแล้วก็เหงื่อนะคะ เหงื่อเยอะด้วยคุณลุง
หืม
มามุมนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ก่อน
ฮะ
ดูก่อน อยู่ป้าเปียกเกี่ยวข้าวนะครับเพราะว่ามันแดดมันบางครั้งมันก็หลุดไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาดูนะครับบางครั้งก็จะขาดหายไปมันร้อนนะครับอยู่กลางแจ้งนะครับ
ไล่ได้ไหมคุณลุง
มีอยู่
ไล่ได้ไหม
รายได้อยู่มัน
โอเคฮัลโหล
เปิด
ป้าเปียกอยู่นี่นะคะกำลังเกี่ยวข้าวค่ะ
จะขยับไหม
เดี๋ยว ยังพอได้อยู่นะคะยังพอเกี่ยวข้าวเป็นอยู่นะคะเมื่อก่อนไม่ได้เกี่ยวนานมากเลย
ขยับกล้อง เข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับให้เห็นป้าเปียกอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้าวอยู่เนี่ยครับนะ
กินกับการเอา
เห็นไหมครับอ่าเห็นแล้วครับทีนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับหนึ่งท่านที่อยู่ที่นี่ นะครับคุณ คุณเครือวันนะครับยังอยู่เป็นกำลังใจให้ป้าเกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> กับพี่น้องนะฮะเห็นไหมครับนี่
เขาข้าง
เสื้อแดงๆนี่เป็นเจ้าของนานะครับคุณสวัยนะครับแล้วก็น้องบีมมนุชน น้องปอยแล้วก็ พ่อน้องนุนะครับกับ แม่น้องตานะครับมาช่วยพี่น้องของเราในวันนี้นะครับช่วยกันเกี่ยวข้าว นะ
อ๋อต้องมันยังไม่ถึงกำใช่ไหม โอ้โหติดต้มติดต้ม
นี่ก็คือข้าวที่เกี่ยวออกมาแล้วก็เอามาวางอย่างนี้นะครับเป็นเป็นเป็นกำเป็นกำนะครับ เพื่อว่าจะเก็บง่ายแล้วก็เพื่อจะตากแดดด้วยนะครับ สมัยก่อนต้องเขาเรียกว่าฝอนฟ่อนข้าวนะฮะตอนนี้ไม่มีละ ปัจจุบันนี้
ต้องสองกำของป้า
อ่า
น้องบีมถึงจะได้หนึ่งกำ
ตอนนี้ไม่มีฟ่อนข้าวนะข้าวนะครับ
แล้วนะคะ โอ้ เหงื่อเหงื่อเหงื่อไหลใครย้อยเหงื่อไหลเข้าตาคุณลุง ถ่ายถ่ายคลิปด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือป้ายังเกี่ยวข้าวได้อยู่นะคะเอฟ
เอาเอารวมกันได้มั้ง
ซี ค่ะพี่น้องคะ
เออ
อันนี้ป้ายังเกี่ยวข้าวได้อยู่นะคะ
อุ้ยมีหอย มีหอย
ข้าวน้ำยังไม่หมดนะครับมันก็มีน้ำอยู่นะครับแต่มันก็ดีอย่างหนึ่ง มันไม่ร้อน นะ
หมายถึงคือต้องถอดรองเท้าไว้ใช่ไหม
มันต้อง
ขึ้นก็ได้
ต้องมีคนหนึ่งช่วยมัดให้ป้านะคะ
นี่ก็ ทีมงานมัด ตามหลังนะครับเพราะว่าคนเกี่ยวข้าวนี้เป็นคนเกี่ยวข้าวสมัยโบราณนะครับก็คือเกี่ยวเร็วมากนะครับ เป็นอย่างนี้มันมันมันเร็วนะครับเหมือนเครื่องจักรเลยนะครับ
ป้าเปียกก็ เมื่อก่อนนี้ที่ป้าเกี่ยวข้าวเร็วเพราะว่ามีคนน้อยนะคะ
เมื่อก่อนถ้าช้าก็ไม่ได้นะครับ ผู้ใดเกี่ยวข้าวซ่านี่ ไม่ได้แต่งงานเขาว่า
อ้าวเกี่ยวเร็วๆกัน
ต้องขยันต้องเร็ว
ที่นาของป้านี่ต้องเกี่ยวเร็วๆเพราะว่ามีคนงานน้อยนะคะ
ผู้ ผู้เบาผู้เบาเขาจะไม่จอบเบิ่งว่าผู้ใดเกี่ยวข้าวเร็ว
คนทำงานน้อยแล้วก็ที่สำคัญ
ปู่ย่ากับมัก
พี่น้องคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าจะบอกเคล็ดลับของคนเมื่อก่อนนี้ทำไม
เกี่ยวเขาเร็วๆฟัน
ทำไมป้าต้องเกี่ยวข้าวเร็ว เพราะว่า ถ้าใครเกี่ยวข้าวได้ทีละน้อยมันมันนานกว่าจะเต็มกำมือ มันจะปวดหลังมากค่ะ มันจะปวดเอวมาก ป้าเกี่ยวเร็วเพราะว่า ใช้เวลาที่เกี่ยวไม่นาน มันก็จะได้เงย เพราะว่ามันจะถึงกำมือเร็วนะคะ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เป็นเคล็ดลับว่าทำไมป้าต้องเกี่ยวข้าวเร็วนะคะ
อืม ก็นี่คือทีมเกี่ยวข้าววันนี้นะครับ มาเขาเรียกว่ามาลงแขกนะครับ มามาภาษาบ้านอีสานน่าบอกว่ามาลงแขกนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว แต่ว่าข้าวก็งามนะครับ มีเม็ดมีหมากดีมากเลยนะครับ
อันนี้มันมันมี
เป็น ไม่ได้ไม่ใช่นาหวานนะครับ นี่เป็นนาดำปักดำเอานะครับ
เมื่อมันมีรวงข้าวโน้มมาให้กันแบบนี้เราก็ต้องเอาออกด้วยนะคะ
แต่ สมัยก่อนเวลาจะลงเกี่ยวข้าวเนี่ยต้องเอาไม้มามอบ มาหมอบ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 ไปแต่ตอนนี้ไม่มอบนะมันมันมันก็ตั้งอยู่ ถ้ามันแก่กว่านี้ก็มอบแล้วมันจะไปในทางเดียวกันเวลาเกี่ยวข้าวมันจะไม่ปวดหลังนะครับ ให้มัน สูงสูงบ้าง มันก็จะพอดีนะครับ
ตอนนี้ข้าวแตกกระจายนะคะ ข้าวแตกก็แล้วก็ค่อยๆทำเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะร่วงหมดนะคะ
ครับมันจะร่วงเนาะ อากาศก็ร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีเมฆฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนเช้าเช้าเก้าโมงก็ยังตกอยู่ นะครับ ก็ ช่วงนี้จะ ขออนุญาตที่จะลงไลฟ์ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะต่ออยู่นะครับ
ไม่ใช่ไลฟ์ค่ะนี่ถ่ายคัลิปถ่ายไปเรื่อยๆค่ะคุณลุงไลฟ์ก็เอาบ่อยให้ไลฟ์อยู่ตรงนั้น
อ นนี้ขายคลิป มัน เดี๋ยวลงเป็นช่วงก่อนนะครับ
ค่ะ